ขอโทษด้วยนะทุกคนมีคนโทรมา
ใช่อ้ำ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 
อืม
ไม่ยอม แล้วกินแบบบ่ให้มันเลอะ ไง เออ
เฮ้เบ๊เบ๊
โอ้โหนักเลง ให้เราเป็นนักเลงสายโหด แต่ความจริงไม่ได้เป็นนักเลงหรอกพี่เรากวนตีนกระเทิด พูดคำหยาบ เผ็ด จังหวะแหละมันเวทใส่กระเทียม
ขอเอรอ เว้ย ฟ้าน้ำแตก
ม้วนเอาม้วนเอา นี่ เผ็ด สวย
ว้า เผ็ดก็ต้องกินให้หมดนะคะ
เราซื้อมา จากประเทศญี่ปุ่นเลย เขาตำให้ยั่วๆ เทน้ำให้หน่อยพี่ พอแล้ว ยังไม่หมดเลย ประเทศญี่ปุ่นเขาให้เยอะเนาะ
เยี่ยมแบบ
เอาสลักกวนกันเก็บ
อ๋อ เอานี่กัน
ต้องกระจกปะ
ปากแดง
ได้ที่สุดนิด
เออรู้ละ
ตอนนี้แบตมาก คนนะ อ่า เอารู้แล้วรู้แล้ว
ปากแดง ออกทาง
แต่ก็ยังสู้นะคะ
อืม
สู้ไม่ไหว เอาเกลือน้ำตาออก ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้
ทุกคนพอแล้วค่ะ กดออกค่ะ
กดออกแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์ให้ช่อง
คิทิสมาย
คีคลิป
คิสมาย บ๊ายบาย